ThaiBites ภูมิใจเสนอหนึ่งในของว่างริมทางที่โด่งดังและเป็นที่รักมากที่สุดของไทย ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งคือของว่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยรากเหง้าวัฒนธรรม เป็นเมนูที่สะท้อนหัวใจของวัฒนธรรมสตรีทฟู้ดไทยได้อย่างชัดเจน เราสามารถพบลูกชิ้นปิ้งได้แทบทุกมุมถนนในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครเชียงใหม่หรือพัทยาลูกชิ้นปิ้งประกอบด้วยลูกชิ้นเนื้อนุ่ม ที่ทำจากหมูเนื้อวัวไก่หรือปลาก็ได้ เสียบไม้ไผ่แล้วย่างบนเตาถ่านร้อนๆขณะย่างลูกชิ้นจะมีรอยเกรียมเล็กน้อยด้านนอก แต่ยังคงความฉ่ำไว้ด้านในทำให้ได้รสชาติที่อร่อยจนอดใจไม่ไหว สิ่งที่ทำให้ลูกชิ้นปิ้งพิเศษยิ่งขึ้นคือ น้ำซอส โดยทั่วไปแม่ค้ามักจะทาซอสพริกหวานรสเผ็ดที่มีส่วนผสมของมะขามลงบนลูกชิ้นขณะย่าง ช่วยเพิ่มรสชาติไทยแท้อย่างเต็มที่ พอเสิร์ฟแล้วก็นิยมจิ้มน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีส่วนผสมของพริกน้ำส้มสายชูน้ำตาลและกระเทียมเพิ่มรสจัดจ้านให้ทุกคำ โดยปกติลูกชิ้นปิ้งจะเสิร์ฟพร้อมแตงกวาหั่น ข้าวเหนียวหรือกะหล่ำปลีสดเป็นของว่างที่สมดุลหรืออาจเป็นมื้อด่วนก็ยังได้เด็กๆก็นิยมกินหลังเลิกเรียนหรือแม้แต่คนหิวดึกที่เดินตลาดกลางคืนก็มักจะมองหาลูกชิ้นปิ้งอยู่เสมอ สิ่งที่ทำให้ลูกชิ้นปิ้งเป็นที่ชื่นชอบอย่างยาวนาน คือความสะดวกและราคาย่อมเยาแค่ไม่กี่บาทก็อร่อยได้เต็มไม้ กลิ่นหอมของลูกชิ้นที่ย่างบนเตาถ่าน ผสมกับกลิ่นสมุนไพรไทยเป็นแรงดึงดูดที่ยากจะต้านทาน ไม่ว่าคุณจะลองเป็นครั้งแรกหรือกลับมาหาความอร่อยที่คุ้นเคย ลูกชิ้นปิ้งก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง หากคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของอาหารสตรีทฟู้ดไทย เมนูนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด ตั้งแต่เสียงฉ่าเบาๆบนเตาไปจนถึงรสจัดของน้ำจิ้ม ลูกชิ้นปิ้งคือตัวแทนของประเทศไทยที่เสียบไม้ไว้อย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตามช่อง ThaiBites เพื่อรับชมคอนเทนต์อาหารไทยแท้ๆจากท้องถนนสู่หน้าจอของคุณแล้วพบกันใหม่ในเมนูถัดไป อร่อยฟินต้องลอง